ทั้งอมตะกรุดทั้งงานทองคาถาเนาะ
เออ
ทั้งอมตะกรุดทั้งทองคาถา
ลำเลียบผู้เทียบว่าโอ้ยเด็กเซลเตี้ยบุญ
<laughs> โอ้ได้เว่ากับเมียนหลายมือแล้ว
เออ
อะระหะเตียสัมเมียสัมพุทธเสีย
วัน
ครับผม <laughs> โอ้แสดงว่าลอยไปฟังก็เว้ากันอยู่ตอนนี้
เออ
เออทริยนะโมพุทธยะยะนะโมเทียพุทธ
วัน
<laughs> ครับผม
ผม ผมก็ตกว่าไปยังสั่นอยู่
อ๋อเป็นคาถาของเพื่อน
บัดนี้หมายว่าอันกัมพูเจียกัมพูชานี่
ครับ
อันสาเอาตะก้อนหินใหญ่ๆมาสร้าง
อ๋อครับ
บ่พาประชาชนเฮ็ดแนวโยแนวกิน
ครับ
ก็ก็เลยอันถือสาบ
ครับ
วรมันที่เจ็ดสาบไว้
อ๋อครับผม
อันอันย่างให้เจริญเด้ออันผู้อันอันอันละแวกละว่าก็ยังให้เจริญเด้อพะนะ
ครับ
บัดนี้อยุธยาที่เจริญอยู่ตลอดทุกมื้อนี่
ครับ
พากัน